สวัสดีครับ สมาชิกใหม่ที่จะเปิดสร้างรายได้จาก Reels ทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปิดโหมดมืออาชีพ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกกดจุดสามจุดครับผม อ่ะไม่มีโหมดมืออาชีพ แต่เรามีวิธีแก้ไขครับ กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เขย่าครับ เห็นไหมขึ้นแล้วครับ ขึ้นรายงานปัญหา เรากดรายงานปัญหาไปปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งครับผม ใส่ในรายงาน มันจะแคปรูปหน้าจอของเราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เรารายงานปัญหาไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดส่งนะครับปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เราต้องควรเช็คตลอดนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ผ่านแล้วครับ ขอบคุณครับ